จรวด อาวุธปล่อยของฝ่ายกัมพูชาเนี่ยที่เข้ามาตกในฝั่งไทยเนี่ย ไม่ใช่สเปะสปะนะครับ เป็นความตั้งใจ
อาวุธนี้เนี่ยเขามีมากมีน้อยแค่ไหน ถ้าเป็นอันตรายต่อการรบหรือว่าประชาชนและทหารในบ้านเราเนี่ย มีเป้าหมายจะทำลายอาวุธเหล่านี้หรือเปล่า
ถ้าจะรบกันแล้วเนี่ยมันก็ต้องรู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งนะอยู่ที่ไหนยังไงกำลังทำอะไร ที่คุณกีตาร์ถามมาโดยเฉพาะตัวไอ้จรวดไอ้ บี เอ็ม สองหนึ่ง เนี่ยนะครับ ที่เป็นอาวุธที่ใช้กันมาตลอดและเป็นอาวุธหลักของฝ่ายเขมรมาเนี่ย เราทราบ การป้องกันตนเอง การคุ้มครอง ประชาชน นะครับ การคุ้มครองอาณาจักร นะครับของประเทศ นี่คือสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ในขณะนี้ เรากำลังบอกกับชาวโลกโดยซ้ำไปว่าฝ่ายกัมพูชานั่นแหละ เป็นฝ่ายที่ละเมิด กติกา ของโลกในขณะนี้ครับ
ท่านนิพัฒน์คะ ตอนนี้ปฏิบัติการทางทหารเข้าสู่วันที่สองแล้วนะคะ แผนยุทธการเป็นไปตามแผนหรือว่าณขณะนี้มีปรับเปลี่ยนแผนอย่างไรบ้างคะท่านคะ
ครับขอบคุณคุณกีตาร์นะครับที่ชวนพูดชวนคุยกันตรงนี้ในสถานการณ์ที่กำลัง เดินอยู่ในขณะนี้ตลอดเวลานะครับในทางทหารเนี่ยเราจะใช้ คำอธิบายว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ <coughs> นี่ก็คือรูปแบบที่จะขอพูดคุยตรงนี้ ก็ถือว่าเมื่อวานนี้นะครับเริ่มมาตั้งแต่กระสุนนัดแรกที่ลั่นออกมาที่บริเวณชายแดนเนี่ยฝ่ายกัมพูชาเป็นฝ่ายเปิดฉากยิงก่อนครับตรงนี้ หลังจากนั้นเป็นต้นมาสถานการณ์ก็ พัฒนาขึ้นไปเรื่อยนะครับใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าเราปฏิบัติตามแผนที่เราได้ตกลงกันเอาไว้เราเคยซักซ้อมแผนพวกนี้กันมาตลอดครับเรามีการฝึกร่วม สาม สี่ เหล่าทัพนะครับบวกเรืออากาศตำรวจหรือแม้กระทั่งฝ่ายพลเรือนก็ตาม สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันอยู่ใน ใจนะครับมันอยู่ในแผนหลักของเราซึ่ง มันเป็นหน้าที่นะครับ ของกองทัพไทยที่จะต้องทำงานตรงนี้ เอาเป็นว่าแผนที่มีการได้เอ่ยชื่อกันมาแล้วนะครับจักรพงศ์ภูวนาถอันนั้นเป็นแผนใหญ่ ซึ่งเราเอาไว้ บริหารเอาไว้ควบคุมนะครับสถานการณ์ ทางด้านตะวันออกทางด้านกัมพูชาอันนี้ มีผู้รับผิดชอบหลักอันนี้ก็คือผู้บัญชาการทหารสูงสุด ครับโดยตำแหน่ง ตำแหน่งในแผนตรงนี้ก็คือผู้บัญชาการศูนย์บัญชาการทางทหารสศลาบใบไม้ททหารนะครับสบท ศูนย์บัญชาการทางทหาร ในเวลาเดียวกัน ก็มีแผนย่อยรองรับมานะครับ มอบให้กองทัพบกเป็นคน ผู้บัญชาการทหารบกเป็นผบ.สถานการณ์นะครับ อันนี้ก็คือพูดถึงตัวทฤษฎีก่อนนะครับให้เห็นว่าการปฏิบัติต่างๆเหล่านี้มันมีขั้นตอน แล้วมันอยู่จะต้องมีความพร้อมมีการซักซ้อมมีความเข้าใจกันเป็นอย่างดี เพราะว่าเรื่องของเอ่อ synchronization นะครับเรื่องของการสอดประสานสอดคล้องอะไรเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากในสนามรบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา ผมขอใช้คำว่า ทางกองทัพไทย สามารถควบคุมสถานการณ์ควบคุมสนามรบตรงนี้ได้ นะครับอย่างเหมาะสม ขอเรียนให้ทราบว่าสิ่งที่ สื่อต่างประเทศหรือว่าการต่อสู้ในขณะนี้มันมีหลายมีสามสนามกันแล้วกันนะครับสนามรบที่หนึ่งเนี่ย หรือว่าการต่อสู้ในแนวที่หนึ่งเนี่ยก็คือการต่อสู้ในสนามรบนะครับตรงนี้ที่บริเวณชายแดน การต่อสู้ในแนวที่สองหรือว่าแนวรบที่สองเนี่ยมันคือการต่อสู้ในเรื่องของเรื่องกฎหมายระหว่างประเทศ นะครับเรื่องของที่จะต้องไปพูดกันในเวทีระดับโลกแล้วก็สนามที่สามเนี่ยก็คือเรื่องของ ไอ โอ นะครับสื่อต่างๆที่ วันนี้ต่างคนต่างก็ทำกันแบบนี้ไม่ว่ากันนะครับ เอาเป็นว่าใน แนวรบแรกเนี่ยนะครับที่ ทหารทำหน้าที่อยู่ตลอดแนวชายแดนเนี่ยนะครับตอนนี้หลักๆก็มีพื้นที่หลักๆอยู่หกพื้นที่ด้วยกัน ที่เรานะครับสามารถปฏิบัติได้ ตามแผนเป็นอย่างดี แต่อย่างไรก็ตามนะครับเราก็ต้องยอมรับความจริงว่าการสู้รบนั้นมีความสูญเสียเกิดขึ้น แล้วก็สิ่งที่คนไทยทั้งหลายสะเทือนใจมาก ก็คือเรื่องที่พลเรือนของเรา ครับ เป็นเป้าหมาย ผมขอเรียนคุณกีต้านะครับแล้วก็ท่านผู้ชม ว่า สิ่งที่เราประสบพบเจอเนี่ยได้พบเห็นข้อมูลเนี่ย จรวด อาวุธปล่อยของฝ่ายกัมพูชาเนี่ยที่เข้ามาตกในฝั่งไทยเนี่ย ไม่ใช่สเปะสปะนะครับ เป็นความตั้งใจ สิ่งต่างๆเหล่านี้ ที่เราได้เคยมีเหตุนะครับรบปะทะตามแนวชายแดนมาหลายๆโอกาสเนี่ย ลงที่ครั้งใหญ่ที่สุดก็คือกุมภาพันธ์ปีสองห้าห้าสี่เนี่ยซึ่งผมยังอยู่ในราชการและก็เกี่ยวข้องด้วยเนี่ย สิ่งที่เราต้องยอมรับแล้วก็เป็นสิ่งเป็นความตั้งใจของเขมรเลย ก็คือการใช้อาวุธปล่อยระยะไกล ลงไปยังที่หมายที่เป็นพลเรือน นะครับซึ่งเราก็ได้พบแล้วว่าเมื่อวานนี้ก็ทำลักษณะนี้อีก เป็นความตั้งใจ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือสิ่งที่เราก็ต้องพูดแล้วก็ยอมรับนะครับว่าการปฏิบัติ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานั้นมันมีการสูญเสียของพลเรือนไทยนะครับแล้วก็มีทหารอยู่จำนวนหนึ่งขออนุญาตไม่ต้องบอกนะครับตัวเลขต่างๆเหล่านี้ในเวลาเดียวกัน ความสูญเสียอีกฝ่ายหนึ่ง นะครับก็มีอยู่เช่นกันเพราะฉะนั้นแม้กระทั่งขณะนี้นะครับที่เรากำลังคุยกันอยู่เนี่ย มันเริ่มต้นมาตั้งแต่ตีสี่ นะครับที่ทหารเขมรก็ เปิดฉากการยิง ในพื้นที่ที่ ที่เรา ระวางกำลังเอาไว้เรียบร้อยและเรารู้ว่าตรงนี้คือพื้นที่ที่จะต้อง ทำการสู้รบกันนะครับบริเวณภูมะเขือ อะไรต่างๆเหล่านี้แล้ววันนี้ขณะนี้ก็กำลังดำเนินการ สู้รบกันอยู่นะครับซึ่งจะเน้นหนักไป ในเรื่องของอาวุธปล่อย ระยะไกลโดยเฉพาะการใช้ปืนใหญ่ในขณะนี้ครับนี่คือภาพรวมๆที่ที่เรียนให้คุณกีตาร์ทราบครับในขณะนี้
ขอบพระคุณท่านนิพัฒน์ที่ได้แจ้งให้ประชาชนแล้วก็พวกเราได้รับทราบถึงภาพรวมแผนของทางกองทัพนะคะ ทีนี้จุดแรกคือตัวอาวุธปล่อยนี่แหละค่ะท่านนิพัฒน์คะตัวอาวุธ Bm ยี่สิบเอ็ด ที่เมื่อวานเป็นอาวุธที่สร้างความสูญเสียในบ้านเรานะคะ ท่านนิพัฒน์พูดถึงว่า ทางกัมพูชาก็เคยใช้ยุทธวิธีนี้มาก่อนนะคะ ประเด็นก็คือรอบนี้เราคาดการณ์ได้หรือไม่ และอาวุธนี้เนี่ยเขามีมากมีน้อยแค่ไหน ถ้าเป็นอันตรายต่อการรบหรือว่าประชาชนและทหารในบ้านเราเนี่ย มีเป้าหมายจะทำลายอาวุธเหล่านี้หรือเปล่า
งานข่าวกรองของทหารที่อยู่ในแนวมาเป็นปีๆนะครับที่ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปเนี่ยตลอดแนวเนี่ยสิ่งที่ ทุกลมหายใจมันคืองานข่าวกรองที่จะต้อง ทราบนะครับเหมือนกับมีหูทิพย์มีตาทิพย์ที่จะต้อง บอกได้ว่าข้างหน้าของเราเนี่ยข้าศึกกำลังทำอะไร ครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ปรากฏขึ้นมาเป็นระยะระยะอย่างที่เคย คุยกันบ้างแล้วผมย้อนกลับไปนิดนึงเพื่อจะได้เห็นภาพนะครับว่า สนามรบเนี่ยมันจะเกิดขึ้น เอาเป็นว่าไปตั้งหลักกันที่เผาศาลาตรีมุข จำได้ไหมครับตรงนั้นนะประมาณสักปลายกุมภาพันธ์ นี่คือการนับหนึ่งของฝ่ายเขมรนะครับ เอาเป็นว่า เราเริ่มเห็นความผิดปกติแล้วเพราะว่ามันอยู่กันมาดีๆเนี่ยนะครับไม่มีเรื่องเลยทหารเนี่ยเขาอยู่ประจำแนวเผชิญหน้ากันนะครับ เชื่อไหมครับว่าผมก็คุยกับรุ่นน้องๆบ้างอะไรบ้างนะครับอันนี้เป็นเรื่องเปิดเผยและเป็นเรื่องที่ดี ทหารที่อยู่ในแนวเนี่ยเขามีเบอร์มือถือกันนะครับ มันคือการลดความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุ คือ ตรึงกำลังกันอยู่นะครับ ในพื้นที่ที่ตัวเองหรือว่าที่ตกลงกันเอาไว้เมื่ออีกฝ่ายหนึ่งจะออกลาดตระเวน ก็แจ้งอีกฝ่ายหนึ่ง รับทราบเขมรเขาก็แจ้งครับนี่คือสภาวะที่ ค้างคาอยู่มานานแล้วนะครับหลายปี นะครับเราอาจจะไม่ทราบกันเอาละครับแต่อยู่มาวันหนึ่งเนี่ยปลายกุมภา มันก็เกิด เหตุการณ์ที่ว่าเฮ้ยศาลาตรีมุขมันถูกเผา นะครับไม่ต้องไปไม่ต้องไปเฉยไฉนะครับมันถูกเผานะครับ เราเห็นแล้วว่าเฮ้ยมันมีความผิดปกติเกิดขึ้นแล้วแล้วก็ตามมาด้วยนะครับเหตุการณ์ต่างๆการล่วงล้ำดินแดนนะครับ ตามมาเรื่องขุดคูเลต นะครับก็คือสนามเพลาะนะครับในพื้นที่การเคลื่อนไหวการเพิ่มเติมกำลังสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับทหารเรียกว่าสิ่งบอกเหตุ นะครับมันก็บอกมาเรื่อยๆแล้วจนกระทั่งเรื่องของเอ๊ะมันมาโฟกัสที่ปราสาทตาเมือนธมใช่ไหมครับ แล้วก็ผู้นำเขมรเองเนี่ยก็ออกมาเล่น สื่อเองนะครับ Facebook ฮุนเซนก็ออกมาใช้สื่อใช้อะไรเฮ้ยเรารู้แล้วเฮ้ยเอาแน่เว้ยตรงนี้นะครับ เราพอจะจับทางได้แล้ว ว่ามันเป็นเรื่องที่มีเป้ามีหมายแล้วของฝ่ายเขมร เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับงานที่ที่ผมเกริ่นนะชักแม่น้ำทั้งห้ามาเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเพื่อจะบอกว่า มันคือสิ่งที่เรา เมื่อได้ข้อมูลมาแล้วเราต้องบอกว่าแล้วเราจะทำอะไร นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครับการเตรียมแผนต่างๆเหล่านี้ ชนิดที่เรียกว่าเอาละครับ วันนี้สงครามเนี่ยใครจะทำอะไรยังไงมันไม่มีขอบเขตนะครับ ถ้าจะรบกันแล้วเนี่ยมันก็ต้องรู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งนะอยู่ที่ไหนยังไงกำลังทำอะไร ที่คุณกีตาร์ถามมาโดยเฉพาะตัวไอ้จรวดไอ้ บี เอ็ม สองหนึ่ง เนี่ยนะครับ ที่เป็นอาวุธ ที่ใช้กันมาตลอดและเป็นอาวุธหลักของฝ่ายเขมรมาเนี่ย เราทราบ นะครับว่าอยู่ที่ไหน กองบัญชาการอยู่ที่ไหนอะไรยังไงนี่คือหน้าที่ ขีดความสามารถของหน่วยในพื้นที่ที่จะต้องรู้เพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงเราจะจัดการอย่างไร นะครับกับสิ่งต่างๆเหล่านั้นที่ตั้งกองบัญชาการอยู่ที่ไหนนะครับอะไรอยู่ที่ไหนยังไงเนี่ยมันต้องเห็นภาพหมด ก่อนการรบจะเกิดขึ้น ขออนุญาตเรียนนิดนึงแล้วกันนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมเองก็จะหลุดประเด็นไปด้วย ว่าในระดับรัฐบาลเนี่ยก็มีการประชุมกันนะครับ ที่สภาความมั่นคงแห่งชาติแล้วก็ เราก็ต้องระมัดระวังที่จะไม่ใช้ถ้อยคำอะไรที่ เอ่อเราจะไป ไป ในเวทีโลกเนี่ยวันนี้เราก็จะใช้คำว่าเป็นการปฏิบัติการเอ่อเพื่อป้องกันตนเอง นะครับตรงนี้
ค่ะ
self defense แล้วก็ นี่นี่คือสิ่งที่ ที่ผมเล่ามาทั้งหมดเนี่ยนะครับ มันคือ การป้องกันตนเองการคุ้มครอง ประชาชน นะครับการคุ้มครองอาณาจักร นะครับของประเทศ นี่คือสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ในขณะนี้นะครับก็ก็ต้องขอใช้คำนี้ด้วยนะครับตามที่เขาเขาชี้แจงกันมาครับสวัสดีครับ
ค่ะ เราป้องกันตัวเอง อย่างถูกต้องตามกฎบัตรของสหประชาชาติทุกประการใช่ไหมคะครั้งนี้ค่ะท่านนิพัทธ์ค่ะ
เรื่องนี้เรา เอ่อทั้งมีทั้งถ้อยแถลงและการปฏิบัตินะครับในถ้อยแถลงจะเห็นได้ว่าเรามีความ วันนี้เนี่ยนะครับต้องรัดกุม นะครับคุณกีตาร์ก็ทำข่าวพวกนี้มาตลอดนะครับสงครามที่มีหลายๆพื้นที่ในโลกเนี่ยในขณะนี้ นอกจาก กายภาพทหารที่จะต้องทำสงครามกันแล้วเนี่ยมีบาดเจ็บล้มตายเนี่ยมันยังมีสงครามที่จะต้องพูดกันอีกก็คือในระดับโลก นะครับเวลาไปต่อสู้กันอะไรกัน มันจะต้อง ชี้แจงได้ นะครับว่าเหตุผลที่เราทำอย่างนี้เพราะอะไรหนึ่ง สอง สามนะครับซึ่งขณะนี้เนี่ยเราก็สามารถชี้แจงกับชาวโลก หรือว่าสังคมโลกได้นะครับอย่างเช่นที่จะประชุม UNSC เนี่ยนะครับเราสามารถที่จะต้องชี้แจงได้เลยว่า เรื่องของการที่ฝ่ายกัมพูชาเป็นฝ่ายเปิดฉากยิงก่อน ใช่ไหมครับเป็นฝ่ายใช้อาวุธสงครามก่อน เรื่องของการลุกล้ำอธิปไตย นะครับเรื่องที่เข้ามาขุด คูเลตนะครับตรงนี้เรื่องที่กัมพูชา มี การครอบครอง อาวุธสงครามที่เป็นทุ่นระเบิด ที่ผิด สนธิสัญญาหรือว่าข้อตกลงออตตาวานะครับมันก็คือระเบิดไอตัว พี เอ็ม เอ็น สอง เรื่องนี้เนี่ยขอย้อนไปเลยนะครับมันเป็นข้อมูลที่สำคัญ วันที่ยี่สิบเจ็ด นะครับเอ่อเมษา ปีที่แล้วนะครับ มันมีเหตุที่กำปงสปือ คลังอาวุธของเขมรเนี่ยระเบิดขึ้นมาแล้วมีฐานเขมรตาย ยี่สิบ คน อันนี้เป็นข่าวเปิดนะครับของฝ่ายเขมรเอง นะครับซึ่ง ในบัญชีที่เขมรแถลงมาเนี่ยนะครับที่ระบุมาว่ามันมีระเบิดอะไรบ้างนะครับที่มันระเบิด สนั่นเมืองนะ มันคือมี พี เอ็ม เอ็น สอง อยู่ด้วย ตรงนี้ครับมันก็คือเรื่องหนึ่ง ที่เราจะต้องรอบคอบแล้วก็รู้จักที่จะใช้ข้อมูลเหล่านี้ มาบอกว่าเฮ้ย ก็ในเมื่อคุณมีไง ในขณะที่ ข้อตกลงออตตาวาเนี่ยเขาบอกว่าจะต้องไม่มีในครอบครองอีกแล้ว นอกจากคุณมีในครอบครองแล้วนะคุณยังเอามาใช้อีก คุณเอามาวางนะครับในพื้นที่ชายแดนในประเทศไทยในเขตประเทศไทย เห็นไหมครับนี่คือการรวบรวมข้อมูลหลักฐานที่อาจจะใช้เวลาสักหน่อยนะครับแต่มันก็ต้องคิดซะว่าเมื่อเราจะต้องไปต่อสู้ในเวทีโลกเนี่ย
ค่ะ
มันก็ต้องแน่นนะครับแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาละครับสิ่งที่ผมไล่เรียงมาทั้งหมดเนี่ย เพื่อให้เห็นว่าการต่อสู้ใน สาม สามแนวรบนะครับเรื่องของทหารที่ทำอยู่ในขณะนี้ เป็นเหตุเป็นผล ครับ แล้วก็สมเหตุสมผลที่จะชี้แจงได้ในเวลาเดียวกันสนามแนวรบที่สอง
ค่ะ
เรื่องของข้อมูลข่าวสารอันนี้เรื่องที่คุณกีตาร์ใช้คำว่าเป็นไปตามกฎหมายกฎบัตรระหว่างประเทศเราก็ทำตามนี้จริงๆนะครับแล้วก็เรากำลังบอกกับชาวโลกโดยซ้ำไปว่าฝ่ายกัมพูชานั่นแหละ เป็นฝ่ายที่ละเมิด กติกาของโลกในขณะนี้ครับ